ภาวะจิตตกในช่วงเทศกาลหลังไม่ใช่ช่วงเทศกาลสิกลับจากเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่กลับบ้านไปแล้วกลับมาจิตตกอันนี้เจอเยอะมากนะคะอันนี้เป็นเคสของคนไข้ซึมเศร้าเคสหนึ่งซึ่งครูขออนุญาตเจ้าของเคสแล้วนะคะให้เอามาเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วอยากให้ลูกเนี่ยเปรียบเทียบแข่งขันกันเอ้ยเอ็งดูพี่มันสิตอนพี่เอ็งอยู่ป.5 เนี่ยเอ้ยตอนเขาได้เกรดเท่านี้เท่านี้แล้วเอ็งเนี่ยได้เกรดเท่าไหร่พ่อแม่บางคนเนี่ย เขาแค่ต้องการที่จะให้ลูกเนี่ย look up ดูพี่ว่าเฮ้ยพี่เอ็งเก่งเอ็งก็ต้องเก่งตามพี่เองนะ แล้วก็พี่เอ็งมีอะไรเอ็งมีหรือยังอ่ะพี่เอ็งจบมาเงินเดือนทำงานครั้งแรกเงินเดือนเท่านี้แล้วเอ็งได้เท่าไหร่คือพ่อแม่การเลี้ยงแบบนี้เอาจริงๆไม่โอเคเลยคุณอาจจะเข้าใจว่าอ่ะ มันจะได้มีแรงฮึดไงมันจะได้รู้ไงว่าพี่มันอ่ะได้นี่มันจะได้อยากมีเหมือนพี่มันไง คนที่คิดอย่างนี้มีเยอะมากๆบอกเลยว่ามีเยอะมากๆค่ะ คิดว่าพูดแบบนี้เลยจุดไฟไว้จุดไฟมันจะเด็กจะได้มีไฟมันจะได้อยากมีเหมือนพี่มันอยากได้อยากมีมันจะได้ทะเยอทะยานไงครูหลายคนคิดแบบนั้น บอกเลยนะ ห้ามหายนะเพราะว่าเด็กคนนั้นเนี่ย โตขึ้นน่ะเป็นผู้ใหญ่จนแก่แล้วนะไม่ใช่แค่เป็นผู้ใหญ่อย่างเดียวเขาจะเป็นคนที่มีปมเขาจะเป็นคนที่มี self-esteem ต่ำเขาจะ เป็นคนที่ข้างในเปราะบาง นะคะ แล้วก็ทำให้ครอบครัวไม่เป็นครอบครัว ย้ำไม่เป็นครอบครัวสิ่งที่คุณคิดว่าเอ้ยพูดมันตอนเด็กไม่มันฝังจนโตค่ะครอบครัวนี้ค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะคนไข้เนี่ยนะเขา กลับมาจาก เทศกาลที่เป็นวันหยุดยาวเขาเรียก long weekend long weekend แล้วก็ไปเจอญาติพี่น้องใช่ไหมก็นัดเจอกัน คุณเชื่อไหมว่า เขามาจากภาคเหนือครูไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะกันเขามาเนี่ยอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่กรุงเทพทั้งคู่ด้วย พี่น้องอะนะอยู่กรุงเทพทั้งคู่เขากับพี่ชายเขานะ อยู่คนละเขตซึ่งจริงๆแล้วขึ้นทางด่วนไม่เท่าไหร่ก็เจอกันละ ไม่เคยเจอกัน ไม่เคยโทรหากันไม่เคยติดต่อกันเลยและเขาจะเจอกันเฉพาะ เทศกาลเจอกันตอนที่ไปกินไป กินข้าวรวมตัวกัน ที่บ้านเจอกันต่อหน้าแม่ว่างั้นเถอะ พอเขาเจอกันกินข้าวพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะบทสนทนาสิ่งแรกที่แม่จั่วหัวเอ้ยเป็นยังไงบ้างบ้านคือก็ลูกคือเขาเป็นยายคนแล้วไงเป็นยายก็มีหลานเป็นยายเป็นย่าแล้วก็มีหลานมีแล้วก็ถามลูกว่าเป็นไงบ้างเองเดี๋ยวนี้กิจการเป็นไงแล้วอยู่ดีไหม เมื่อไหร่ที่จั่วหัวแบบนี้ยุ่งแล้ว ปัญหาคือ ต้องบอกเลยว่าจริงๆมันเป็นคำเป็นบทสนทนาหัวข้อที่เป็น toxic พอสมควรในการพูดถึงความสำเร็จ คือครูไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรจะปิดซ่อนความสำเร็จของเราเราไม่ควรบอกใครว่าเราสำเร็จไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ย เราต้องดูเหตุการณ์ด้วย เช่น อะไรบ้างสมมุตินะว่าเรา กำลังได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือน มีรายได้ดีแบบโอ้อยู่ๆชีวิตเราดีเลย แต่ว่าน้องเรา ตกงานอยู่ เพิ่งจะตกงานเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะประกาศตรงเนี้ย ในวาระที่เขากำลังเจ็บปวดมันอาจจะ ทำร้ายจิตใจเขาบ้างมันทำให้เขาจิตตกนะให้เขาแล้วอาจจะมีวิธีพูดอะพอดีอ๋อบอกกับพ่อแม่ไม่ต้องพูดในกลางวงขนาดนั้นก็ได้หรือพูดนิดเดียวพอให้รู้ว่าโอเคฉันอย่างนี้แล้วไม่ต้องไปพูดต่อแล้วไม่ต้องไปเปรียบเทียบ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเซนซิทิฟไง แต่ครอบครัวเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมักจะให้ลูกเนี่ยแข่งกันตั้งแต่เด็กคือเขากับพี่ชายเขาอะอายุห่างกันไม่เกินประมาณปี2ปีโอ้โฮอันนี้ถ้า1เพศเดียวกัน2อายุห่างกันไม่มากเนี่ย การเปรียบเทียบจะมีสูงมากแล้วพ่อแม่ก็ชอบแบบเอ็งสู้พี่เอ็งไม่ได้เอ็งมาดูน้องเอ็งซิคือเขา2คนน่ะ <coughs> เป็นพี่น้องที่เปรียบเทียบกันโดยตลอด แล้วพี่เขาเนี่ยเหมือนจะได้เปรียบเขาในเรื่องของ จบดีกว่าเขาอะแล้วหน้าที่การงานดีกว่าเขาเพราะฉะนั้นน่ะเขาเลยรู้สึกว่าเขาถูกแม่เปรียบเทียบเมื่อไหร่มึงจะมีเหมือนพี่อะดูซิพี่เขาออกรถนี่นะนี่นะ แล้วปีล่าสุดเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปกินข้าวสงกรานต์หรือสักอย่างหนึ่งแล้วก็ พี่เขาก็พูดว่ารถน่ะมันไม่เปลี่ยนน่ะ ขับมาตั้งนานแล้วไหนบอกว่ารายได้ดีไม่ใช่เหรอคล้ายๆเขาเกทับกันอะก็น่าจะออกรถใหม่พอเขาออกรถใหม่อีกปีนึงนะอีกปีนึงมาเจอกันเนี่ยเขาก็เลยออกรถใหม่เห็นไหมว่าน้องชายอะเขาเป็นคนที่เปราะบางเกินไป ถูกปั่นหัวง่ายเกินไปพอพี่บอกว่าทำไมเอ็งไม่ออกรถใหม่เขาก็เลยออกรถใหม่ พอออกรถใหม่เสร็จปีนี้ไปเจอกันพี่ก็เห็นรถใหม่ของเขาพี่ก็บอกว่า อ้าวทำไมออกรุ่นนี้อ่ะ อ้าวไม่บอกโหนี่จะรู้จักฉันรู้จัก dealer เนี่ยรถแบบว่าเนี่ยเพิ่มเงินอีกนิดนึงเอาดีๆไปเลย จำไว้นะคำพูดแบบนี้เนี่ย toxic มากคุณไม่ควรพูดอย่างนี้กับใครทุกคนเลยนะอย่าว่าแต่พี่น้องเลยใครก็ไม่ควรพูดไม่ว่าเพิ่มอีกนิดเอาดีๆไปเลย คนพูดแบบนี้เยอะมากนะ เอ็งไม่เพิ่มอีกนิดเนี่ยเพิ่มแสนสองแสนเอารุ่นนี้เอาดีๆไปเลยพูดแบบนี้คือคุณว่าของของเขาไม่ดี กระจอกทำไมไม่เพิ่มอีกหน่อยเอาดีๆไปเลย คุณอาจจะไม่ได้คิดคุณไม่รู้นะคนที่พูดคำพูดเหล่านี้อาจจะรู้สึกว่า ก็หวังดีไงก็เห็นมันจ่ายเท่านี้ถ้ามันเพิ่มอีกนิดอยากให้มันได้ดีๆไปเลย คุณบางคนเป็นเรื่องหวังดีประสงค์ร้ายไง เพราะคุณพูดแบบนี้เขาซื้อมาแล้วไหมเขาซื้อมาแล้ว แม้คุณจะคิดอย่างนั้นจริงๆคุณจะหวังดีจริงๆว่าเพิ่มอีกหน่อยเอานี่ไปเลยเอาดีๆไปเลยเนี่ยมันเท่ากับคุณไปบอกเขาว่าไอ้รถที่ออกมาเนี่ย มันไม่ดี สิ่งที่เขาซื้อมามันไม่ดีพอไม่ทำไมไม่เพิ่มอีกหน่อยเอาดีๆไปเลย นะเป็นคำพูดที่ตัดกำลังใจผู้อื่น พูดตรงๆนะ เสียมารยาท เขาพูดแบบเนี้ย เสียมารยาทมากๆ แล้วมีคนพูดแบบนี้บ่อย เพราะฉะนั้น 1 อย่าพูดแบบนี้ 2 อย่าพูดถึงความสำเร็จของตัวเองจนเวอร์วังจนเกินเบอร์ในขณะที่มีบางคนเขากำลังลำบาก อย่างเช่นแบบเนี่ย เพื่อนตกงานแล้วตัวเองก็พูดให้แกฉันได้เลื่อนตำแหน่ง โอ้โหเนี่ยฉันเดือนนึงเนี่ยฉันได้ตรงนี้ หรือบางคนแบบพูดอวดแฟนในขณะที่อีกคนนึงมันกำลังอกหักเนี่ย นะ เราต้องเวลาเราอยู่ในกลุ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าในเพื่อนฝูงเนี่ย เราจะต้องคิดถึงความรู้สึก เขาเรียกว่า read the room read the room คือดูองค์รวมว่าคนอื่นเขากำลังรู้สึกอะไรอย่างไร นะคะ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย ฉันฉายแวว ฉายแสงของฉันคนเดียวเลย โดยฉันไม่รู้ว่าแสงของฉันมันไปทิ่มตาคนอื่น ใช่ไหม อย่างเงี้ย ครอบครัวเนี้ย ครูเสียดายครอบครัวนี้มาก เรื่องบางเรื่องที่เขามาปรึกษาครูนะ ที่เขาจองเวลาครูมา ครูคิดว่าเขาคุยกับพี่ชายเขาได้เลย เขาคุยกับพี่น้อง เขาคุยกับแม่ ครอบครัวเขาได้เลย แต่เขาไม่เห็นครอบครัวเขาเป็นที่ปลอดภัย เนื่องจาก การเลี้ยงดูของพ่อแม่ เลี้ยงให้พี่น้องแข่งขันกัน ซึ่งครูก็ยังงงว่าเขากับพี่ชายเขานะคะ อยู่จังหวัดเดียวกัน อยู่กรุงเทพทั้งคู่แท้ๆ แต่ไม่เคยไปมาหาสู่กัน ไม่เคยโทรหากันด้วย ไม่ติดต่ออะไรเลยนะ เป็นศัตรูกันตั้งแต่ ไม่ใช่เป็นศัตรู คือเขารู้สึกว่า ครูก็ถามเขาว่า อ้าว แล้วพี่น้องไม่พูดกันเหรอ เขาบอกบางที พี่เขาก็โทรหาเขา แต่เขาก็ไม่อยากรับสาย ไม่อยากคุยด้วย เขารู้สึกว่าพี่ชายเขาเนี่ย เวลาคุยอะไรกับเขาอะ พี่ชายเขาจะทำเหมือนกับว่าตัวเองมีชีวิตที่ดีกว่า แล้วก็เหมือนกับ ครูไม่แน่ใจว่าพี่ชายเขาตั้งใจหรือเปล่า หรือว่าเขารู้สึก รู้สึกแย่กับตัวเอง อยู่แล้วหรือเปล่า คล้ายๆรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่แล้ว ว่าพี่ชายมีหน้าที่การงานที่ดีกว่า รายได้สูงกว่า แบบอย่างเห็นได้ชัด แล้วพี่ชายก็แต่งงานมีครอบครัวนะ แบบเขาก็อวดว่าเมียทำนู่นทำนี่ แต่คนนี้ก็ยังโสดอย่างเงี้ย นึกว่าเขาแบบ เขาเลยรู้สึกว่าครอบครัวเนี่ย เป็นเหมือนเวลากลับบ้านนะ เขาบอกเวลากลับบ้านเนี่ย เป็นเหมือนไปขึ้นเขียง ขึ้นเขียงแล้วเดี๋ยวถูกเชือด เดี๋ยวถูกวิจารณ์ เดี๋ยวถูกเนี่ย แม่บอกว่าไม่ดูแบบพี่แม่ป่านนี้ยังไม่มีเมียอีกเลย ไม่มีผู้หญิงมาเลยแล้วยังไง ผู้ชายแบบพี่ชายก็หัวเราะอะไร คือเขาอาจจะหัวเราะ เพราะว่า บทสนทนาในโต๊ะอาหารกินอาหารร่วมกันก็หัวเราะธรรมดา แต่ด้วยความที่เขารู้สึกแย่กับตัวเองอะ เสียงหัวเราะของคนอื่น โดยเฉพาะเสียงหัวเราะของพี่ชายเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าพี่ชายเขา หัวเราะเยาะเขา นะคะ แต่ครูก็เลยถามเขาว่าแล้วพี่ชายเขาทำอะไรทำร้ายจิตใจอะไรเขามาเขาบอกไม่พี่ชายเขาก็ห่วงใยเขานะบางทีก็ถามนู่นคือดูทรงแล้วเนี่ยนะ พี่ชายเนี่ยเขาห่วงใยเขาเป็นยังไงช่วงนี้สบายดีคือเขา เหมือนกับว่า ก็รักน้องแหละ ไม่ใช่ไม่รัก เพียงแต่ว่าไอ้ traditional นะไอ้วัฒนธรรมในบ้านที่เกิดจากการเปรียบเทียบกันเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกจิตตก รู้สึกเหมือนเขาเป็นผู้แพ้เหมือนผู้แพ้ทำอะไรก็อ้อเขาเล่าให้ฟังอีกอันนึงนะคะเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเล่นหมากรุกหมากฮอตเล่นหมากฮอตหมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แพ้พี่เขาตลอด ครูก็เลยหัวเราะครูบอกว่ามันก็ต้องแพ้แต่คุณเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะตอนเด็กอะ ตอนเขาเล่นตอนเด็กแล้วตอนหลังเขาเข้ากรุงเทพพอเข้าวัยรุ่นก็เริ่มมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ตอนเด็กอะคุณเข้าใจไหมสมองอะมันต่างกันนะ หมายความว่าไงเด็ก5ขวบกับเด็ก3ขวบต่างกันเด็ก7ขวบกับเด็กคือนึกออกไหมเพราะว่าเรายังเจริญเติบโตไม่เต็ม ไม่เต็มวัยไม่นะคะไม่เต็มใบอะไรเงี้ยคือแบบว่า เราจะเจริญเติบโตเต็มที่ที่ประมาณอายุ25ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนครูตอนเด็กๆอ่ะ น้องครูหัวเท่าเอวครูเงี้ยนะน้องครูเด็กกว่าครู4ปีใช่ไหมหัวเท่านะเท่าเอวครูจูงนะอุ้มด้วยเดี๋ยวนี้น้องครูตัวเบ้อเริ่มเลยสูงนะ180เงี้ยคือเฮ้ยนี่มันโตตามทันแล้วมันก็ตามทันทุกเรื่องแล้วตอนเด็กๆครูเล่นหมากฮอตกับน้องครูก็ชนะตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่า คณะของ10ขวบกับ5ขวบมันต่างกันเยอะนะ ถ้า4 4 5 ปีมันต่างกันเยอะอะเขาสมมติครู9ขวบ เขา5ขวบเนี่ยมันต่างกันเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆนะผู้ชายคนนี้เล่นอะไรกับพี่ก็แพ้ตลอดก็แน่นอนสิตัวคุณเล็กกว่าเขานะตัวคุณเล็กกว่าเขาแล้วก็ การพัฒนาทางสมองคุณก็ยังเขาก็ต้องอ่านมันมีโอกาสสูงไงไม่งั้นเขาจะแบ่งเกรดทำไมว่าป.1 เรียนแบบนี้ป.2 เรียนแค่นี้นี่ความที่คุณรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยสอนให้คุณแข่งกันแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณแพ้พี่คุณทุกอย่างเลย คุณก็เลยฝังเอาไว้ในใจว่าคุณน่ะเป็น loser จริงๆไม่ใช่คุณไม่ใช่ loser นะคะแล้วพี่ชายคุณน่ะเขาก็แบบ เปรียบเทียบกับคุณเพราะว่ามันเป็นความเคยชินที่พ่อแม่สอนให้เปรียบเทียบกันตลอด เขาก็แล้วบางทีพี่ชายคุณอาจจะโผงผางหรือพูดอะไรไม่ได้ระวังเอ้ยเพิ่มอีกหน่อยซื้อมันรุ่นดีๆไปเลยสิเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นความคิดของเขาซึ่งเขาไม่ได้ผ่านกระบวนการกลั่นกรองว่าคำพูดของเขามันทำให้คุณเจ็บ เจ็บว่าอ่ะแสดงว่ารถที่ออกมาเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมทำไมไม่เพิ่มอีกหน่อยทำไมเพิ่มอีกหน่อยทำไมไม่มาถามก่อนอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าเขาพูดเหมือนกับว่าถ้าไปถามเขาเขาอาจจะแบบช่วยให้ยืมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือพี่เขาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็รู้สึกเหนือน้องด้วยเหนือมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเล่นหมากฮอตก็ชนะตลอดอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วพอโตแล้วก็ต่างคนต่างไปเรียนมหาลัยแยกกันไปเรียนก็เลยไม่ได้มาเล่นอีกใช่ไหมแล้วก็บวกกับน้องเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็น loser มาโดยตลอดคนผู้ชายที่มาปรึกษาเนี่ยเขาก็เลยแบบคล้ายๆว่าเขาไปติดอยู่กับในปมวัยเด็กแล้วพอมาเจอญาติพี่น้องนะคะแล้วก็พี่ก็พูดถึงความสำเร็จโอ้โหลูกฉันอย่างงั้นไปสอบแข่งไอ้นั่นนะโอ้เมียฉันได้เนี่ยเลื่อนตำแหน่งนะส่วนฉันน่ะกิจการเนี่ยเงินแบบเยอะพอคนนี้ก็พูดพอพูดถึงความสำเร็จเสร็จปั๊บเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเป็น automatic เหมือนเป็นการเปรียบเทียบกับเขาว่า ฉันมันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่มีอะไรสู้พี่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะก็ ครอบครัวหลายครอบครัวเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายคนนี้นะ ครูเจอหลายคนที่เป็นผู้ป่วยซึมเศร้า เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยู่ผิดที่ผิดทาง เขารู้สึกว่าเขาไม่ belong ไม่ belong แปลว่า ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเขาอะ มันจะเกิดในลูกคนที่สมมติว่าบางคนมีลูก5คน พ่อแม่บางคนมีลูก5คนใช่ไหม แล้วแบบมีคนเก่งไปละ3หรือ4เนี่ย แล้ว1ถึง2คนเนี่ยบังเอิญว่าคนเนี้ยเขาไม่เก่ง ซึ่งคำว่าไม่เก่งเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ เขาอาจจะเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่เขาอาจจะมีความสามารถอย่างอื่นซ่อนอยู่มนุษย์ทุกคนมีความเก่งทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันจะด้านไหนเท่านั้นเอง มันจะหาเจอหรือไม่เจอเท่านั้น บางคนไม่เคยรู้ว่าตัวเองเก่งทางด้านไหน เพราะว่าสังคมเราเนี่ยให้ค่ากันที่ผลการเรียน มันเห็นชัดไง ก็จะให้ค่ากันที่คนไหนเรียนไม่เก่ง อันนี้มันโง่ จริงๆแล้วครูมีเพื่อนที่เรียนไม่เก่ง แต่ปัจจุบันนี้รวยนะคะ เป็นคนที่หัวการค้า มันอ่านมันไปไอ้เขาเรียกนะสำมงมันดูออกไปสำเพ็งไปดูเครื่องเขียนดูมันรู้ว่าจะต้องซื้อของนี้ไปขายใครและขายที่ไหนทำเลยังไงลูกค้าเป็นใคร บางคนเขาเก่งทั้งนั้น แต่มันเรียนหนังสือไม่ได้ความเลยนะ เกรด คือเรียนนี่แทบจะซ้ำชั้นอะใช่ไหมเพราะตอนนี้สังคมไปตีตาว่าผลการเรียนเป็นตัววัดความเก่งไม่เก่ง ทีนี้ในครอบครัวคนหนึ่งนะในครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยสมมติว่ามันมีคนคนหนึ่งที่เขาเรียนไม่เก่งเนี่ยเขาจะถูกพ่อแม่ก็จะเปรียบเทียบแทนที่พ่อแม่จะ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็สอนพี่ๆสอนทุกๆคนที่เหลือว่าเอ้ยคนเรามนุษย์แต่ละคนมันมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะมันความถนัดไม่เหมือนกันนะแต่เขาเอาบอกว่าเอ้ยทำไมเนี่ยไอ้คนเนี้ยที่บ้านนะเรียนเก่งทุกคนมีแต่ไอ้คนกลางเนี่ยเรียนไม่ได้เรื่องอยู่คนเดียว พ่อแม่บางคนพูดแบบนี้จริงๆค่ะแล้วเขาไม่ทันได้ระวังปากว่าเด็กคนนี้โตขึ้นมาเป็นโรคซึมเศร้าค่ะเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวล้มเหลวของบ้าน เป็นตัว fail ของบ้าน แล้วทุกครั้งที่กลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วไปเจออย่างเงี้ยโอ๊ยคนนั้นก็สำเร็จคนนี้ก็ได้แต่งงานกับโอ๊ยเมียเป็นผู้พิพากษาคนนู้นได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีชีวิตคนนั้นคนนี้ดีหมดเขากลับมาเขาจิตตกกว่าเดิมเขาบอกเขาไม่เคยอยากกลับบ้านเลยกลับทีไรเนี่ยมาทีไรจิตตกทุกทีจริงๆอันเนี้ยต้องจัดการกับความรู้สึกของเขาเขาต้องเอาปมของเขาออกไปก่อนอันดับแรกเอาความรู้สึกความเป็น loser ออกไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆมาซ่อมเยียวยารักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งเพราะไอ้เคสเนี้ยเป็นเคสที่ละเอียดอ่อนแล้วครูก็เชื่อว่ามีหลายครอบครัวเป็นแบบนี้นะคะไอ้ที่แล้วไปแล้วมันแก้ไม่ได้ไอ้ที่เขาพูดมาแล้วตั้งแต่เด็กๆเนี่ยต้องมาแก้ที่ปัจจุบันเราต้องทิ้งอดีตแล้วแก้ที่ปัจจุบันแล้วกลับมารักตัวเองนะคะนับถือตัวเองให้ได้เวลาในคลิปหมดแล้วถ้าใครต้องการจองเวลามาปรึกษาแอดไลน์0897456111ค่ะ